อาจารย์คะไพ่หนูสวยหรือเปล่าคะหนูว่าเพิ่งไปเรียนดูดวงมาไพ่แต่ละแบบเนี่ยมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
สายมูเหรอคะเราเนี่ยไพ่น่ารักดีนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาวัดดวงกับอาจารย์หน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะอาจารย์อยากรู้เรื่องไหนคะ
ขอเป็นเรื่องงานก่อนละกันค่ะ
ถ้างั้นอาจารย์เลือกไพ่มาหนึ่งใบแล้วก็ตั้งคำถามได้เลยค่ะ
แนวโน้มเรื่องงานตอนนี้เป็นยังไงคะ
โหช่วงนี้คงงานหนักมากเลยใช่ไหมคะอาจารย์อยากให้ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ จากไพ่เนี่ยน้องดิจิบิเนี่ยกำลังทำงานอย่างหนักมากเลยนั่นบ่งบอกว่าทุกการเติบโตย่อมปวดหลังเสมอค่ะ
<laughs> โอ้ยพูดแล้วก็ปวดหลังขึ้นมาเลยค่ะหมอนวดต้องเข้าแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวขออีกเรื่องหนึ่งได้ไหมคะเป็นเรื่องความรักแล้วกันค่ะ
ได้เลยค่ะเลือกมาหนึ่งใบเลยค่ะอาจารย์ จากไพ่เนี่ยน้องดิจิบิกำลัง in love บ่งบอกว่าความรักก็เหมือนสูตรคูณมีแต่เพิ่มพูนแต่ไม่ลดน้อยลงค่ะ <laughs>
เอ้าไพ่ก็ดีไม่ใช่เหรอคะแล้วร้องไห้ทำไม
ไพ่นี้มันแทงใจดำหนูมากเลยค่ะอาจารย์หนูเพิ่งโดนเทมาค่ะตอนแรกก็คิดว่าความรักจะอยู่ตัวแล้ว
เรายังไม่อยู่ตัวเหรอคะ
อยู่ตัวค่ะอยู่ตัวคนเดียว
โถแม่หมอต้องเลือกไพ่ให้ตัวเองสักใบแล้วล่ะค่ะลองให้ไพ่แนะนำดู
ถ้างั้น เป็นใบนี้แล้วกันค่ะ จากไพ่เป็นภาพ
หยุดค่ะ ภาพดิจิบิโตเต็มวัยกำลังถือตำราเรียนสื่อถึงการเรียนรู้ตลอดชีวิตที่ไม่ว่าผู้คนวัยไหนก็สามารถพัฒนาทักษะที่ตัวเองต้องการได้ตลอดเวลา
แล้วอักษร LLA นี่มาจากไหนเหรอคะ
LLA ย่อมาจาก Lifelong Learning Academy ค่ะหรือสถานส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตซึ่งตั้งอยู่ที่สำนักวิชาศาสตร์และศิลป์ดิจิทัลมทส.โดยจะพัฒนาหลักสูตรระดับปริญญาตรีและบัณฑิตศึกษาจุดเด่นของที่นี่คือการจัดหลักสูตรสัมฤทธิบัตรออนไลน์ที่ผู้เรียนสามารถเลือกศึกษาตามความสนใจในแต่ละโมดูลหรือชุดวิชาเมื่อเรียนจบ1โมดูลจะได้รับสัมฤทธิบัตรเก็บสะสมไว้ในคลังหน่วยกิตซึ่งผู้เรียนสามารถเรียนไปได้เรื่อยๆตลอดชีวิตโดยไม่ต้องสังกัดหลักสูตรใดทำให้มีอิสระในการเลือกเรียนชุดวิชาได้ทั้งของระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก
แล้วแบบนี้ถ้าอยากรับปริญญาได้หรือเปล่าคะ
ได้สิคะ ถ้าอยากรับปริญญาตามหลักสูตรใดหลักสูตรหนึ่ง สามารถเทียบโอนในระบบคลังหน่วยกิตเพื่อขอรับปริญญาตามเงื่อนไขของแต่ละหลักสูตรได้ ซึ่งการเรียนแบบนี้จะเน้นความเชี่ยวชาญเฉพาะทางในการพัฒนาและประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในงานสื่อทุกประเภท โดยเฉพาะสื่อดิจิทัล และมีการสอนโดยคณาจารย์ของมหาวิทยาลัยโดยตรง ซึ่งมีระบบการเรียนรู้ e-courseware ให้ดูทบทวนทุกที่ทุกเวลา ตลอดระยะเวลาที่ศึกษาในหลักสูตร
อื อาจารย์พูดมาตั้งนานแล้ว มันเกี่ยวกับความรักของหนูยังไงเหรอคะ
ไพ่คงอยากให้เราโฟกัสเรื่องการเรียนใช้ชีวิตให้เต็มที่ก่อน หาประสบการณ์เรียนรู้อะไรใหม่ๆ แล้วก็อาจจะเจอคนรู้ใจระหว่างทางก็ได้นะคะ ลงทุนกับตัวเองให้ชีวิตปัง ดีกว่ามานั่งเศร้าให้กับความรักพังๆนะจ๊ะ
โห เฉียบมากเลยค่ะอาจารย์
แม่หมอตัวจริงอยู่นี่จ้าเลิศปะ
เลิศมากค่ะ
ถึงการเรียนรู้ตลอดชีวิตที่ไม่ว่าเพศใดวัยใดลืมแล้วอันนี้ <laughs> ขอจบใหม่ได้ไหม